<coughs> ผมอยากจะให้ดูตรงนี้ครับ คุณสมบัติของผู้นำของผู้บริหาร และผู้นำองค์กรที่ดี ใครอยากได้บ้าง ใครอยากเป็นบ้างหนึ่ง ผู้บริหารเนี่ยหรือผู้นำเนี่ยมีความรับผิดชอบดีมากแล้วรับผิดชอบสูงกว่าทุกๆคน เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ต้องบอกว่า อะไรนิดอะไรหน่อยเดี๋ยวพี่จัดการเองนู่นนั่นนี่ คือเขาจะเป็นคนที่ออกหน้าคอยดูแลคอย take care คอยเอาใจ ชอบมาแบบเนี้ย คุณว่ามีไหมมีได้ทำเป็นเล่นนะ ข้อสอง ผู้บริหารหรือผู้นำ ต้องเป็นต้นแบบที่ดีให้กับผู้ตามโอ้โหอันนี้ คนที่จะเป็นผู้นำได้เนี่ยไม่ใช่พาเด็กไปข่มขืน อันนี้ไม่ใช่แล้ว มาหาพี่มาหาพี่ อันนี้ไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นต้องเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ตามแล้วผู้ตามมันถึงจะตามครับ ไม่ใช่ผู้นำเฮ้ยมึงมากูมึงมากูเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวโอ้กูไม่ไปเราแค่กินข้าวกินเองก็ได้ เห็นไหมฮะ เนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยเพราะฉะนั้นผู้บริหารหรือผู้นำแบบเนี้ย มีคนชอบครับ มีคนชอบ อันที่สามผู้บริหารหรือผู้นำต้องเป็นคนที่คิดบวกอยู่เสมอโอ้โหเจ๋งเป้งเลย เจ๋งเป้งเลยถามทำไมครับ กรณีคนที่เขาเป็นผู้นำเนี่ย นะครับในหัวของเขาเนี่ยจะคิดอยู่ตลอดเวลาเลยมัน alert มันตื่นตัวอยู่ตลอดนะครับโปรเจกต์นู่นโปรเจกต์นี้ไม่ใช่จอมโปรเจกต์นะแต่เป็นโปรเจกต์ที่จับต้องได้เป็นรูปธรรม เขาจะนำเสนอกับตัวเขาเขาจะมาวิเคราะห์กับตัวเขาแล้วหลังจากนั้นจะเอาผลที่เขาคิดเนี่ย มาหาทางนะหาทางออก นะครับกับการประชุมกับคนใต้องค์กรของเขา นะคือเขาคิดบวกอยู่ตลอด และพอหลายหัวมารวมกันในภาวะของสิ่งที่เขาคิดในเชิงบวก นะพอมันดีทุกคนก็โอ้โห happy กันหมดเลยถูกไหม อันเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนชอบ แล้วก็อยากเป็นแล้วก็อยากได้ผู้นำแบบนี้ สี่ครับ ผู้นำหรือผู้บริหาร ต้องเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็ไม่ย่อท้อ ไม่แสดงอาการห่อเหี่ยว ให้กับผู้นำใต้องค์กรเห็น